สมบัติครับให้มาไล่ผู้นั้นผู้นี้ได้เบิดศิลปินเหลือคุณแม่เดือนเพ็ญคุณพ่อสมจิตไอ้ดวงแพ้อุไรพรอีก
เออ อยู่นี่เดี๋ยวนี้นั่งขึ้นหน้าจอนะพี่น้องเลย
แมนครับ
เอออย่าสิขึ้นหัดมัน
หรืออยากให้ผู้ที่พาน้ำผู้ที่ลองไปแล้วกัดใจคือเก่าเหมือนเดิม
ครับ ให้ย้อนหลังก็ได้และยังมีเวลายังเหลืออยู่
แมนครับ แมนครับ
พี่น้องที่ซื้อบัตรมืออื่นนี่มืออื่นนี่เต็มที่มืออื่น
คุ้มแล้วมึงก็มือนี่ก็คุ้มแล้ว
ผูกอยู่แต่ว่ามืออื่นจะเป็นของแถมอีก
ร้อยสี่สิบเก้าบาทตกมือเลยเจ็ดสิบบาทไม่คุ้มแล้วนี่
นั่นแล้วพี่น้องยังทันอยู่ยังทันอยู่
เออ
แล้วก็สามารถเบิ่งย้อนหลังได้ตลอด
เบิ้งซื้อบัตรเขาว่าเบิ้งร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วนะครับเบิ้ง
นี่
เป็นจังไดค่ะ
มัน
อยากได้ส่วนตัวได้ไปเลย
เฮียแต่อยากตายมันต้องกินแบบซ่าๆมันต้องอยากได้แบบซ่าๆเลย
อันนี้คือ มันเป็นน้ำพี่น้องครับเป็นน้ำน้ำดื่มน้ำเย็นห้องห้องเสียเย็นแล้วก็ใส่น้ำแดงใส่น้ำให้ดูไว้
ซื้อเนี่ย
เออ
มันต้องซ่าไม่ได้อยากได้แล้วซ่าๆใช่ไหม
ยังได้แบบ
เติมน้ำมันมาหา ช่วยยางเนาะเจ้า
แค่ แค่มันบอกอะไรดู
เพื่อนไอ้แม่บอกมาไล่ก็ไล่อันอันเพลงอันหาดีดีเลยไล่มา
ยัง
เพราะว่าต้องไป
บ่ทันได้
ผู้ใดเป็นหนีได้ยืนในพัก
โอ้โอ้เป็ดอยู่แม่เป็ดอยู่แม่
เอาไม่ยังตัวนี้
ยี่ยี่สิบบาทได้แล้ว
โซดา ลีโอโซดา
พ่อหนูรู้แล้ว พ่อแปดสิบ ปล่อยเขาปากสั่งเลย
พออยากกินซ่าซ่าอย่างนี้ซ่าซ่าต้องใช้น้ำแดงอย่างนี้
เฮ็ดจังได
ท่านอยากกินซ่าซ่า
เออ
มันก็ได้ยากจังเลยเห็นปะเนี่ย ลีโอโซดาเนี่ย
เฮ็ดจังได
เอ้า มันก็ได้ยากจังตัวเห็นว่าไม่ได้เอาใจไว้ว่า เอาใจจอมึงเอาใจปาก
เอาใส่กล่อง แช่เย็นนะครับพี่น้องเพื่อนเอาโซดา
นี่แหละเย็นๆนะพี่น้องเด้อ
ลีโอโซดา
เท่กับซ่าเลย
นะครับ เออเขาเอามาใส่กับน้ำยูบอยหรือน้ำแดงกินอะไรจะเป็นประโยชน์ที่กินอะไรสดชื่นกับพี่กับเป้า
เรียกว่า
เออกับลีโอโซดา
แม่พี่น้อง ของคุณปาก
ใส่ปากก็จะไปใส่ดังสัก
หัดยายำเนี่ยยายำเนี่ย
เป็นอย่าง
มันยำก็ได้มันแหลกแล้ว โอ้บอกค่ะนี่อยู่ค่ะ น้ำแข็ง
เป็นยังไงกินกับรสชาติเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
สุดยอดมากลีโอรวมกันมันกว่า
ดูแล้วต้องฉลอง
ลีโอ ว้าว สุดยอดเลยจริง
ฟ้าพอเลย
นี่แหละพี่น้องวิธีกินวิธีที่เป็นวิธีสะดวกว่าผสมลีโอโซดา
กินแล้วก็ซาบซ่าซึ้งถึงใจ
เพลงนี้เขาจะบ่ได้
เขาท่าจอดโดนล่ะ
เขาจะบ่ได้
เอา
เพลงนี้
โอ้
Happy birthday.
เอาคุณแม่อวยพรให้ลูกสักก่อน
ผู้ใดนั่น ผู้ใดนั่น
ว่ามันน้องแม่เห็นหน้ามาใหม่แสดงไทยอีแม่ข่อย
เอ้าคนว่าเป็น ศิลปินรับเชิญ เอกใหม่ อีแม่สุภาพก็สั่น
ค่ะ ขอสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขทุกคนนะคะเมื่อนี้เป็นเมื่อสันวันดีวันที่ วันที่สามสิบมิถุนายนสองพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหก หกสิบสี่ค่ะ
ย่นนะแม่ย่นมันจะบ่ได้ไปหักไง
โอ้ยคุณแม่ดีใจค่ะว่าอีหยังกับพระถูกเนาะค่ะ
ตามธรรมดาผู้เฒ่าต้องปีนท้องเล่า
คุณแม่กับว่ามีอย่างหลายดอกค่ะขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะ แม่สุภาพมือนี้ขึ้นมามือนี้ก็คือมันเป็นมือสันวันดี
จ้า
แล้วก็ วันคล้ายวันเกิดของลูกไส้ลาหัวเจ้าหัวแหวนเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ขอเพิ่นมาเพิ่นมาน้องลำเพน
โอ้ลำแพน น้องลำแพน
อ๋อ
โอ้ยค่ะ ได้อยู่แม่ได้อยู่
เอา ได้ได้คุณแม่ก็สิอวยพรให้ลูกให้เต้าคือบ่บอกหยังหลายดอก
จ้า
อวยพรให้ลูกให้เต้าพรใดอันเลิศพรใดที่ประเสริฐคุณแม่ก็สิอวยพรให้ลูกให้เต้าลูกโจยมนินทร์ซึ่งเป็นผู้บริหาร สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้า
ให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างในหน้าที่การงานเราก็ให้เป็นคนดีของสังคม ให้เป็นคนที่ว่าให้มีผู้ฮักผู้หอม ให้อยู่รอดปลอดภัยทุกสิ่งอย่างร่ำรวยเอาบ่บอกอย่างไรดอกเดี๋ยวมันสิให้ค่ะพี่น้อง
ให้ให้อยู่ดีไม่แห้งนะแม่
เอา อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะคะขอบคุณค่ะ
แม่แม่แม่ให้ยายจุ่มถามจังหน่อยได้ไหม แม่ว่า
Happy birthday to you.
อันแม่ภาพให้ถามนะ เด้งออกยากว่ามือนี่ เมื่อวันที่สามสิบเป็นมิถุนายนนี่เด้งออกยากบ่
โอ้ยกระสุดยอดเท่านั้นหรอกมันก็มาเป็นแม่ยิ่งเนาะมันออกมาแล้วละมันหำแหล่กอดกอดอยู่
อุ้ย
ดีใจเบิด
จ้า
ข่อยดีใจเบิดข่อยว่าเป็นข่อยสิได้ลูกผู้หญิงทาแล้วทาอีกออกมาผัดเป็นอีหยังมาดิหำแบงแหล่กอดกอด
ทำแบบเดียวก่อน
พี่น้องสังเกตเค้กกับปีที่แล้วเต็มเต็มปีนี้
จ้า
Happy Birthday ครับขอให้มีความสุข ตลอดปีและตลอดไป เป่าเค้กครับพี่น้อง
เย้
ขอให้มีความสุขนะครับอ่ะศิลปินเข้าลงไปปฏินิเหลือเป็นอีกบางส่วน
ยิ่งใหญ่อลังการมาก
เพราะว่าคู่ชีวิตของเขายังไม่ได้พูด และวันนี้ได้ยินข่าวว่าเซอร์ไพรส์พิเศษมือดีฮะไม่อย่างพูดอะไรเป็นอย่างเอ๊ะ
เป็นหยังเนี่ยนั่นน่ะ คือแป๊บเดียว คือหลายแป๊บแค่ เอาเอาเอาพยาบาลมาสั่งก็ดู
Happy birthday to you
เอาขออนุญาต ขออนุญาตพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทั่วโลกเด้อนะครับมาสากกมู เมื่อนี้นะครับถือว่ามาอวยพรวันเกิดให้กับน้องชายนุ่มโจยมนินทร์ผู้บริหารทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดข้ายากอยู่มื่อนี้ มาสากกมูครับที่มาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์น้องชาย
มอบเลยใครใครจะมอบมอบเลย
น้องชายหลานะครับบ่มีแนวสิให้ ไอ้บ่มีเงินมีทอง ที่สิให้มื้อนี้มีแต่ใจ มีแต่หัวใจที่ยังคุณพ่อสงกรานต์นาวงศานะครับแล้วก็สิมอบของขวัญชิ้นพิเศษ นะครับ นะครับช่วงนี้เอ้ามา เสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจวดมื้อนี้มอบของขวัญให้กับน้องโจยมนินทร์ บ่มีหยังหลายดอกเนาะนี่ละ
อย่าเพิ่มลงอย่าเพิ่มลง
แพนเค้กวันเกิด
ป๋า
โอ้ยหอมแน่ว่าเสื้อไผ่ดีว่ะ
อย่าเพิ่มลงอย่าเพิ่มลง
เมียงข้าว
อย่าเพิ่มลง
มาเซอร์ไพรส์น้องชาย
ของสูงๆไหม
ตั้งใจครับเนาะ
มันก็สุดยอดแล้วเนาะแนวสูงๆแม่น
ตั้งใจเต็มที่ไม่ไม่มันมา
สุดยอดคักเด้อสุดยอดคักเปลี่ยนลูกอีหลี
อยากกินบ่ได้ก็โทรหาไอ้นะไอ้มาจำเมียงให้กิน
ฮะ อีหลี
โอ้ยหอมเตะดังเบิ้ลวันเลย
มีมูลค่าอยู่แสนหนึ่งในจาน
เนี่ย ไม่มันเอาบ่ได้เลย อ่าตั้งใจเนาะตั้งใจ
Happy birthday
ดี
เอา
เดี๋ยวศิลปิน ศิลปินจะมาลงไปแล้วเขาสิร้องเพลงอยู่ได้เลยนะ ใส่สุดเพชรขึ้นมาขึ้นมา
ไปแล้ว ลงช่วยเอาขอบคุณพี่น้องครับเอา
อยู่น้ำกันไปโดนๆนะครับหักแพงซ้ำพ่อซ้ำแม่ซ้ำไอ้ซ้ำไส้ ทุกๆคนนะครับทีมงานเฮา ขอบคุณครับ ถือว่าเฮาปลอดภัยตามมาตรการนะครับทางด้านนะครับจังหวัดนะครับ มีผู้ใดเห็นแนวนี้ ขอบคุณครับน้องๆเด้อทุกคน ใจได้ ขอแม่สุขทุกคน
สวัสดีครับเอา
ขอบคุณครับมาเดียวขอบคุณหลายๆครับ มาเดียว มาเดียวกับพี่
โอ้เอาเนาะ เอาเนาะ เอาครับเนาะ
รู้สึกว่าซุมือนี่นะครับ พออยู่ใกล้ชิดกันก็เกิดความหักบุกลุกนะครับบ่เห็นหน้าก็ บ่เห็นหน้าก็ต้องถามหาตลอดไส้พี่เพชร ได้หัวใจนุ่มโจไปแล้วบุกลุก โอเคครับหักแพงได้หรอล่ะเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ใหญ่นะ อันนี้ก็เรียกว่าพี่ใหญ่นะพี่เขตกมลชัย นะครับพี่ใหญ่ของน้องๆนะครับ คืออย่างที่เอิญพี่ใหญ่พี่ใหญ่ก็คือคนที่แบบ นะครับ โมกโมก ขอบคุณครับน้องเออะไรก็ดีสาวสวยแห่งบ้านสาวน้อยเจ้าของฮักเจเจปากโบ
เอา ผู้ใดใส่สุดเพชรไปไปไปผู้ใดใส่สุดเพชร
เพชรสีชมพู
โอ้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
ขอบคุณมาลัยเซอร์ไพรส์นะครับ
ว่ามันเซอร์ไพรส์กับมาไล่เลี้ยวขึ้นข้างหลังยืนกันเลย
เห็นไหมจ้า
เอาผู้ใดช่วยด้วย
พี่น้องครับ สร้างไพ่มงคลสตูดิโอนะ
หลายผู้หลายคนอยากเห็นสร้างไฟใส่สุดเพชร
เอามาขึ้นเซี่ยวช่างไพ่แท้ เอ้า พี่วุฒิ
หัว หัวหน้าหัวหน้าหนุ่มพานวิเศษศิลป์
หัวหน้าหนูพานวิเศษศิลป์แม่ปาดไอ้ไส้
มื่อนี้มาเซอร์ไพรส์
นะครับมือนี้มาเซอร์ไพรส์น้องโดยตรงเลย
แล้วก็นี่ สร้างตรงครับบินตรงมาจากเมืองนอกโดยเฉพาะเลย
ปา พี่ใหญ่ไหมพี่ใหญ่ของน้องๆไหม
ถือว่าเป็นบุญตา
ปา
ที่ได้เห็น
เพื่อน
ปีไหนรู้สึกว่าไข้วะ
ปา
ในรอบแต่เกิดมา คันคุณพ่อสงกรานต์อยู่นี่บ่ได้ใส่เด้อครับเพราะว่าหยัง เลาว่าหนีเซา
แม่นว่าเลียวเบิ่งคักเราภูมิใจได้ยิ้ม ทางทางไปทางพุ่น
ปาดไอ้ข่อยไม่ปามนาดเนี่ยคือโพดแต่ว่า
แต่ว่ายังมีอีกบุคคลหนึ่งที่ยังไม่ได้อวยพร คู่ชีวิต คบกันมายี่สิบกว่าปีคือว่าสันได้ยินข่าว แล้ววันนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษคนที่อยู่ข้างๆหลายผู้หลายคนกล่องซุ่มไปเบิ่งพี่น้องครับ ซุ่มไปเบื้องหน้าคักๆเบิ่งดูเอาว่ามันสิเป็นนางเอกไหมซะบ่บัดทีนี้ไหม ติดต่อไว้ไปเซ็นสัญญาไว้ไป
แอนอรดีก็แอนอรดีเธอไปมื้อนี้
แสดงว่าเลือกบ่ผิดเพิ่นว่าเห็นมื้อนี้เพิ่นว่าเลือกคนบ่ผิดคักเพิ่นว่าอ่ะคนที่อยู่เคียงข้างกายร่วมสุขร่วมทุกข์ ฟันฝ่าอุปสรรคกว่าสิมาฮอดมื้อนี้ กว่าที่จะยืน อยู่คู่ชีวิตนี้ มีหยังบอก ผู้อยู่ข้างๆ ไอ้ผู้เสือสีชมพูนี่แหละผู้เลือกมากนี่แหละอวยพร ให้กับคู่ชีวิต
ค่ะ มื้อนี้เนาะ วันที่สามสิบมิถุนา สองห้าหกสี่ เป็นวันคล้ายวันเกิดหนุ่มโจนะคะก็ขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับเพราะว่าสองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันนะครับก็คงจะไม่เป็นไรพี่น้องนะครับหวังว่าคงไม่มีดราม่านะครับ
ค่ะ ค่ะ รักนางรักนาง
ต่อครับ ถ้ารักนางจะทำยังไงครับ
รักนางรักนาง
การที่จะรักกันคนเรารักกันทำยังไงครับ
มื้อนี้สวยเป็นพิเศษ
เออผู้ใดสิหอมก่อนเอาไปเนี่ยเอา
ใส่ใส่ลงทุนใส่ชุดเลยเด้อค่ะนี่ ครั้งแรกเลยค่ะ
ชุดนี้สั่งเป็นพิเศษ
ตัดเฉพาะงานนี้โดยตรง
อหย่างกระสังขอพ่อถามคอยสิเบิ้งว่าคนหักกันเห็นยังกันเอา
เอาพอเห็นกันเสียน้องลำเพื่อนออกมาติดยังไง
พี่น้องก็เห็นนั่นน่ะ พี่น้องทั่วโลกอยากเห็นขนาดนี้
เห็นจังไหนก็ไปเห็นกันอยู่ทั้งห้องหมดแล้วสิมาเห็นกันอยู่ทั้งสี่ได้จังไหน
เพราะเอาที่นี่เอาแค่เซิร์ฟเซิร์ฟแสดงความรักกัน
บอก
ต่อหน้าพี่น้องถือว่าเป็นพยานเปิดครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
รักนะ
หลังจากปีที่แล้ว
แม่น้องลำ
รักนะจุ๊บจุ๊บ บ่หักซื่อๆพี่น้องและวันนี้ทราบว่ามีเพลงพิเศษด้วย เมื่อนี้สิให้สองคนนี้ เอายังไม่หอมคืนเลย ผู้ใดมาท่านหอมไผ่ ซอต้องหอมคืนด้วย นี่ คนเฮาในฐานะอ้ายใหญ่กลัวสิมาหอดมือนี้ได้ กลัวสิฟันฝ่าอุปสรรคมาจนหอดมือนี้ได้ มันสุขมันทุกข์
เคย เคยเคยพูดให้ผู้หญิงคนนี้ฟังนะว่า คืออายนี่ไปเฮ็ดงานหลายจังหวัด ไปเฮ็ดงานหลายประเทศ ข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ย หรือเจอผู้หญิงมากมาย
ใช่
ผ่าน อุปสรรค แล้วก็ ด้วยประสบการณ์ด้วยอายุเนาะด้วยหน้าที่การงาน ถือว่าเขาพ่อหลายคน ด้วยการเวลาที่ผ่านไป อ้ายไม่ได้ลืมเธอนะ อ้ายไม่ได้ทิ้งเธอ ทุกวันนี้อ้ายก็ยังมีเธอ ถึงแม้ว่างานของอ้ายเนี่ย มันเสี่ยงที่จะ พ้อผู้สาวหลาย ไปเฮ็ดงานร้านอาหาร เป็นนักร้องเป็นพระเอกหมอลำเป็นแดนเซอร์ พ้อผู้สาวหลายๆจริงๆเนี่ยเออแต่ว่าอ้ายสามารถแบบ
ยังกระสร้างสรุป ผู้นี้ท่าผู้นี้รอโดยใส่ความหวังว่า ฝ่ามืดบ่ดนดอกเพิ่นว่า
แบบ เอาเธออุ้มพากองไฟขึ้นมาพากองไฟไปด้วยกัน ก็ถือว่า นะครับขอบคุณทุกการเวลาขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณทางด้านครอบครัวของ อนงนุช ไทยน้ำ นะครับพี่น้องบ้านดง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันเกิดของผมเมื่อนี้ครับ ผมขออนุญาตพูดถึง ทางด้าน นะครับเมื่อกี้เป็นเรื่องของส่วนตัวเนาะ
ครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณ นะครับผู้ที่อยู่บนฟ้า นะครับผู้ที่อยู่ในลูกนะครับ เมื่อเช้านี้ได้เห็นแม่ไห้นะครับได้เห็นแม่ไห้ รู้สึกว่าปกติแม่เราสิ ล่าเริงมาตลอดเนี่ย พอเรากลบหัวใจเรา กลบความรู้สึก เอาความสนุกสนาน กลบความคิดฮอด แต่ว่ามือเศร้าเนี่ยเราบ่สามารถพาความรู้สึก ที่ออกจากหัวใจเรา ผมหูอยู่ครับว่าแม่เราคิดฮอดพ่อ หลังจากที่ผมก้มกราบเท้าแม่เนี่ย แม่ก็บอกว่าอย่าทิ้ง อย่าทิ้งแม่เด้อลูก พ่อบ่ยังแล้ว หลังจากนี้แม่น้ำตาออก แม่ก็ว่า ปกติสิมีพ่ออยู่ข้างๆทุกๆปี นะครับ ปีนี้บ่มีพ่อ แต่ บ่ทิ้งบ่ป๋าสานฝัน ตามพ่อได้สร้างไว้ ผู้บังเกิดเกล้า ขอบคุณแม่สุภาพ แม่พระผู้ใจบุญ ขอบคุณอายผม ป๋าอำนาจ นามวงศา นะครับผมไปอยู่น้ำแต่น้อยๆนะครับ ลูกผู้ชายด้วยกันส่วนมากสิไม่ได้บอกฮักกัน นะครับแต่ว่าเข้าใจกัน
เลิก เลิกโรงเรียนมากก็เฮ็ดแนวกินสู่น้อง
ครับ
ตื่นเช้าขึ้นก็เฮ็ดแนวกินสู่น้องพ่อกับแม่ไปลำ
แล้วก็อีกคนหนึ่งครับ ผู้ใหญ่มานาชัย อ้ายไส้นะครับ ที่ดูแล วงมาตลอดเคียงข้างกับแม่มาตลอดช่วงนุ่มจูไปนอกต่างๆนะครับ แล้วก็ นะครับ สู่น้ำนองจนมีสาวน้อยแพงเมื่อนี้ แล้วก็อีกคนครับ แฟนคลับสิว่าคอยเห็นก็คือหนุ่มเอ็ดเพชรบ้านแพง
บ่มักออกกล้อง
นะครับ หนุ่มเอ็ดเพชรบ้านแพงคืออ้ายอีกคนหนึ่งเรามีทั้งหมดด้วยกันสี่คน แต่อ้ายคนนี้อาจจะบอกคือมูจะน้อย ครับ
บ่
ครับ
ภาษาภาษา
แอนแอนแอน
ทุกคน
ในสายเลือดไอ้คือไอ้ทุกคนครับ
โอเอ็ดเอ็ด
หักแพงสุด
นึกว่าไม่แอด
อ่ะมันสิเด็กมาที่นี่
ครับ
คือได้ยินข่าวว่าซ้อมมาคักมาแน่เนี่ยเอา
หาซ้อมอะไรเนาะ
เอาได้ยินว่าผู้ลางคนว่าซ้อมคักซ้อมแน่ซ้อมตั้งแต่เปิดผลมือโพสต์ลงคุณ
ขอบคุณนะ